เอารอกูเหรอ เอาเรียบร้อยแล้วครับอ่ะมามาอันนี้รอคุยอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับผมมารอคุยตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ พอดีแก๊งเขาไปก่อนก็เลยไม่ได้คุยครับแต่ผมฝากเรื่องกับสภาไว้ไม่รู้เขาแจ้งนานหรือยัง
แจ้งแล้วครับแจ้งแล้วครับตะกี้พอดีได้คุยกับน้องเขาแล้ว
คุยคุยกับหมายถึงฟังในวันวันแล้วครับ
ใช่
เรื่องเรื่องอะไรครับ
ก็ทุกเรื่องเลยครับพี่พี่แนะนำนะคือเราทั้งคู่อ่ะ พี่ว่าเราลองคุยกันเองดีกว่า เราเรายังเรายัง
อ๋อเดี๋ยวผมผมผมพูดเองก็ได้ครับ
เรายังไม่มีไม่มีความจำเป็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะคือเรายังไม่มีความจำเป็นต้องใช้คนกลางหรอกเพียงแต่ว่าตอนนี้พี่ว่าเรา
คือ ครับผม
เรื่องพวกนี้เราคุยกันเองได้
คือผมจะบอกว่า
กูโยนก่อนกูโยนก่อน
ผมสู้กับนายวันวันไม่ไหวครับเรื่องของทรัพยากรด้วยฝีมือด้วยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วผมแพ้เขาทุกทางเลยครับแล้วก็อยากจะมาขอเขาจบครับเพราะว่า
กูโยนแล้ว
ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันทรัพยากรที่เล่นเนี่ยมันจะไม่พอ คือพวกผมหมดแล้วจะหมดแล้วเพราะว่าตอนแรกเนี่ย
กูกูกูใกล้จะหมดแล้ว
ไฟแรกที่ที่ผมเซตเนี่ยครับ
วันนี้กูว่ากูจะไปขี่ม้าซะหน่อย
ที่ผมเล่นกันอ่ะผมก็ใส่ในตัวค่อนข้างเยอะถ้าเขา ตอนที่ปล้นเขาก็น่าจะเห็นในเรื่องของ เอ ดี แดง painkiller เกาะแต่คือเขาผมแพ้ไวครับแพ้ไวมากแล้วของที่ไม่ได้ใช้ที่เซตมาเยอะๆเนี่ยมัน ก็เข้าตู้ไป
ตุ๊บ
จบไปรีหนึ่งแล้วก็โดนยื่นต่อก็เข้าไปอีกเซตหนึ่งสองรอบก็มูลค่าน่าจะรวมสามสิบกว่าล้าน
ตุ๊บ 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 ตุ๊บตุ๊บ
คือของในตู้ที่ที่เตรียมไว้มันก็ถามว่ามีไหมมันก็มีครับแต่ผมว่าถ้าจะไปต่อคือมันก็ไม่น่าจะพอ
ปัญหาคือกูอ่ะไม่อยากจะคุยแล้วนะกูตื่นเต้นกับรถกูมากกว่าตอนเนี้ย
เพราะว่าเงินแก๊งก็ ไม่ไม่มีด้วยแล้วก็ทำบูแดงด้วยครับแก๊งก็เป็นหนี้ด้วยครับ
รถกูกำลังจะมาแล้ว อันนี้สมคิดว่าไงบ้างครับอันนี้เดินเถิบเถิบเข้ามาคุยกันก็ได้ครับไม่ต้องยืนห่างขนาดนี้ก็ได้เดี๋ยวมาในนี่
คือคือผมยังไม่รู้เหตุผลเลยครับว่าว่าทำไมผมถึงโดนเขาตี แต่ก็พอจะจับใจความนิดๆหน่อยๆได้อยู่ครับที่ที่เกิดการปะทะ ปากเสียงกันในไฟอะไรแบบนี้
น้ามีแฟนยังหนูมีแล้วแล้วแล้วแต่เราเหอะ
ถ้านายวันวันอยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปเอารถมาไปแอลหญิงละ
ให้ มีความประสงค์ยังไงที่เซนเซจะยอมแล้ว
รถในเมืองไม่ใช่ครับรถข้างนอกครับฮัลโหล
จบเรื่องกันไป ก็พูดมาได้เลยครับ
คือคือที่พวกผมตีมันไม่ใช่เรื่องจากเรื่องเก่าๆทั้งหมดหรอกครับ มันมีเรื่องที่ตอนที่พวกพี่ขึ้นแก๊งมาแล้วก็ทำหลายๆอย่างในเมืองแต่ว่าพวกพี่ๆที่แบบเป็นคนที่คุมน้องๆอาจจะไม่ได้รู้เรื่อง
พูดพูดพูดไปเลยครับพูดไปเลยครับ
คือพวกผม
พูดพูดพูดเลยครับพูดเลยครับ
คืออย่างพวกผมเนี่ยไปเก็บไปเก็บสารที่จุดเก็บสารใช่ไหมครับ ก็มีก็มีแก๊ง X มาเช็คว่าผมว่าเก็บได้หรอใครให้เก็บอะไรประมาณเนี้ยครับ
พูดชื่อได้ไหมครับพูดชื่อได้ไหมครับ
เวลาทำมันนู่นนี่นั่น report สภาไปเป็น ใครน่าน่าจะคนชื่อฟาเวอร์ครับ
แล้ว
ที่เป็นคนมาคุย
แล้วแล้วทำไมถึงตอนใน fight หรือว่า ความประสงค์ที่แจ้งจะให้พวกผมรู้มันมีมันมีอยู่เรื่องเดียวครับไม่มีเรื่องพวกนี้เลย
คือ กูต้องปิดเพลงไหม รถวีลแชร์ปากดีนะปากดีนะมึงอะ
คือผมเป็นมันเป็นเรื่องก็คือ report ไปกับสภาไปแล้วครับ
โอ้
สภาว่าไงบ้างครับ
งานเนี้ยมีหญิงแฉก
ตอนที่ report ขอข้อมูลหน่อยครับ
นะ เมโลเอ้ยใครเป็นผู้ดูแลบ้านเขาอะเฮ้ย
นี่ค่ะเมีย
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ครับผม
คือคือเรื่องที่ได้รับ report จากนายวันวันนะครับที่เกี่ยวกับแก๊ง X ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นจะเป็นเรื่องการคือน้องคนที่ report นะครับจำชื่อไม่ได้เก็บไอไอเรื่องจุดเก็บสารนี่คือน้องเขาไม่ได้ทราบชื่อว่าเป็นใครแต่ว่าคนที่โดนตามมาอีกคนหนึ่งที่ที่มาเช็คน้องเขาคือคนที่ชื่อฟลาเวอร์ครับส่วนเรื่องอื่นๆที่มีการกระทบกระทั่งกันภายในเมืองส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคำพูดแล้วก็เรื่องการเล่นงัดร้านอะไรที่มันกระทบกระทั่งกันมาตลอดอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องประมาณนี้แล้วก็จะมีเรื่องการ
รีบหาแฟนนะคะนะครับครับครับ
ใช้คำพูดใน ใน WhatsApp อะไรอย่างเงี้ยครับที่มีการกระทบกระทั่งกันมาเรื่อยๆ
ครับ เพื่อพูดเพื่อ
แต่
ที่ทางทางลูกบ้านได้ report มาใช่ครับ
อ๋อ แล้วแล้วเรื่องของคำพูดการกระทบกระทั่งมันก็น่าจะกระทบกระทั่งกันทุกแก๊งหรือเปล่าครับจากที่ผมคุยกับเพื่อนๆน่าจะทุกแก๊งนะครับทำไมเป็นแก๊งผมถึงถึงที่โดนครับแก๊งที่เขาอยู่ไทเดนครับเขาไม่โดนหรอกครับ ผมเห็นว่ามันน่าจะกระทบกระทั่งกันหมดนะครับ ผมคุยกับ ดูไว้มาคุยกับซาเวียมามันก็กระทบกระทั่งกันหมดนะครับ
เฮ้ย อย่าอย่าซีซัวพิมพ์นะตะกี้กูไม่ได้มีเวลามานั่งโฟกัสแชทนะมึงอย่าพิมพ์อะไรซีซัวนะ
แล้วก็เรื่องที่ จุดเก็บสารตั้งต้นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ ก็เซนเซไม่ได้เป็นคนคุมอยู่แล้วครับ
อย่าไปกล่าวหาใครมั่วนะครับ
เป็นไทเดนคุม ทำไมถึงเป็นเซนเซที่โดนครับ
ให้เขาคุยกันเอง
อ่าก็คือทางคนที่คุมบอกว่าให้พวกผมเก็บได้แต่พอพวกผมไปเก็บทางเซนเซมาเช็คพวกผมว่าเก็บได้หรอใครให้เก็บ
ให้เขาคุยกันเองครับให้เขาคุยกันเอง
แต่แต่คนที่คุมเป็นคนบอกให้พวกผมเก็บได้
เราทำหน้าที่เป็นแค่คนกลางครับ
แต่คือเขาก็มาเช็คพวกผมตั้งแต่เรื่องนานแล้วครับตั้งแต่จุดตรงที่มันเป็นเลเบลเก่าที่เป็น ตรงทะเลทราย
แต่ถ้าเกิดว่านายวันๆมีหญิงโสดๆก็เดี๋ยวจะ
ครับผมแล้วเรื่องกระทบกระทั่งคำพูดเนี่ยครับ
เดี๋ยวจะช่วยเต็มที่
กระทบกระทั่งกันมาก็ตลอดนะครับตั้งแต่เรื่องงัดร้านนู่นนี่นั่นเวลาตัวบั๊กอะไรเงี้ย
ไอ้ก๊อฟโชคดีเว้ย ถ้าเกิดว่านายวันๆมีหญิงโสดๆก็
คือเรื่องมันมีมายิบย่อยตลอดครับ มันมันแบบเป็นเรื่องเล็กน้อย
เอ่อแต่แต่เรื่องแต่เรื่อง
มาทีละนิดทีละนิด
แต่เรื่องงัดร้านนี่มันเป็นไทเดนคุมไม่ใช่เหรอครับ ใช่ไหมผมเข้าใจถูกปะ
คือพวกผมไม่ได้ไม่ได้แจ้งไทเดนเอาอะไรเพื่อให้ทางเซนเซโดนปรับหรือว่าโดนเตือนอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับหมายถึงคือความรับผิดชอบหรือว่าการจัดการมันขึ้นอยู่กับไทเดนไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับก็ผมเลือกที่จะไม่แจ้งไทเดนแต่ว่า
แล้วทำไมถึงเอา
report สภาไว้
แล้วทำไมถึงเอาเรื่องนี้มา report แล้วก็มาเล่นพวกผม ทำไมถึงไม่เป็นไทเดนครับ
คือผมไม่ได้ต้องการที่จะแจ้งไทเดนให้เพื่อให้เขาเคลียร์เพื่อไม่เป็นแผลแต่ว่าผมก็คือ ก็คือมันมีเรื่องมานานแล้วครับหลายเรื่องแล้วผมก็เก็บมาเรื่อย
เอาเอาเอาสักเรื่องเอาเอาเอาเรื่องที่มันแบบชัดเจนอะผมอยากได้เรื่องที่มันชัดเจน
แล้วผมก็เลยมาตีทีเดียว
ไม่ชอบไม่ไม่ชอบไปน้องในแก๊งคุณครับแค่นั้นเลยครับเรื่องเรื่องชัดเจน
แต่ อ่าโอเคคนไหนครับ
จูเนียร์ครับ
แล้วถ้าจะทำยังไงให้ให้ให้พอใจครับผมต้องทำยังไงทนายวันวันถึงจะไม่ตีเซนเซอีก
แค่ให้พวกพี่มากำกับแล้วให้น้องมาขอโทษแค่นั้นก็พอแล้วครับ เพราะว่าผมติดใจผมติดคำพูดเอ่อเรื่องด่ากันที่ที่เก่าผมไม่ติดนะเพราะผมก็เป็นแบบว่า
เอ่ อ ช่วย
ชอบอะเวลาคนด่ากันผมก็ยุแล้วก็มีน้องวนมาด่า
ครับผม
อันนี้เขาอธิบายแล้วครับ
ผมแล้วคำหนึ่งอะผมเลยติดใจ
คือที่
งั้นพูดเรื่องของน้องจูเนียร์ให้หมดเลยได้ไหมครับพอดีผมฟังความน้องข้างเดียว
ที่นายวันวันอ่ะเขาเขายื่นมาเนี่ยเขาบอกว่า
นะครับ
ผมอยากจะฟังทั้งของของทั้งสองฝ่าย
เขาตั้งมูลค่าไว้แล้วแต่ว่า
ก็เวลา story มันก็บัฟกันปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับ
รอบแรกอ่ะเขายื่นได้สิบห้าล้าน ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมก็เป็นคนดูผมก็เป็นอ่าอีกฝั่งหนึ่งนั่นแหละ
แล้วเขาก็เลยยื่นอีกรอบนึงให้แบบให้มันแบบมันจะได้จบจบไปสักทีอะไรอย่างเงี้ยให้มันครบมูลค่าที่เขาอยากได้ครับ
แต่ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องคำบัฟ
ครับผม
ผมก็ปล่อยบัฟกันเลยผมก็ยุยุด้วยผมก็ขำสนุก
อันนี้คือสิ่งที่นายวันวันเขาชี้แจงมานะ
แล้วน้องก็วนมาด่าผมบอกว่าด่าด่าก็ด่าก็ด่าเยอะครับ
ครับผม
แต่ผมติดแค่คำหนึ่งแบบว่าสภาพมึงอะทำแกงได้เท่ากูปะแค่นี้เลยครับ
ผมไม่เคยพูดนะครับเนี่ย
คนพูดมันไม่เคยจำหรอกครับ แต่คนฟังมันไม่เคยลืม
เอาแล้วมาช็อตคำคม คือปัญหาคือ
พี่เคยเห็นผมทำแก๊งปะผมก็ไม่เคยเนี่ย
อ่ะตอนอยู่เคยเล่นเนี่ยครับ คุณก็ทำกับพี่คุณนี่
พี่จำเสียงผมหรือเสียงไอ้บิ๊กอะตอนนั้นอะ
เฮ้ยแชท กูเตือนมึงแล้วนะอย่าพิมพ์อะไรส้นตีนส้นตีนนะ
อย่างคุณเลยครับ
อย่าพิมพ์อะไรส้นตีนส้นตีนนะ
พี่นึกดีๆผมไม่เคยบัฟหรอกคำนั้นอะ
อย่าทำให้ใครเขารู้สึกไม่ดีมึงจำไว้ ถ้ามึงจะทำให้ใครรู้สึกไม่ดีมึงไปช่องอื่น
คือคือถ้าสมมติว่าให้ให้จูเนียร์ขอโทษนี่คือจบแล้วครับหรือว่ายังไง
ช่องกู
จบเลยก็ได้ครับพี่ดำแค่นั้นเลย
บ้ากามอย่างเดียวก็พอ ไม่ต้องเสลอพิมพ์นะไอ้เหี้ย
ไอจูมึง
แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้เหมือนกับแบบยังไม่ยังไม่อยากขอโทษหรือไม่ยังไม่อยากสำนึกอะไรเท่าไหร่นะครับ
ไอจูพี่พูดตรงๆนะคือ พูดในมุมมองของพี่นะ มึงก็ต้องรู้ตัวเองรู้สถานะเราณตอนนี้
สวัสดีครับพี่ต้าสวัสดีครับพี่ <laughs> ไม่ใช่
พี่ด้วยมึงด้วยแก๊งด้วยนู่นนี่นั่น
ผมไม่ได้นั่งพี่
อะไรอย่างนี้ พี่จะไม่ต้องพูดอะไรเยอะอยู่ที่ความคิดของมึง
แต่พี่
เดี๋ยวเขาจะมองว่ากูเป็นเพราะกูหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยทำให้มึงต้องต้องเป็นแบบนี้ต้องขอโทษเขาหรืออะไรเงี้ยพี่เอาเอาเอาความรู้สึกจากมึงดีกว่ามึงตัดสินใจยังไง พี่ก็ตามนั้นแค่นั้นแหละ
อืมจะไปถือที่ถี่เลยมึงก็ขอโทษเขาไปเถอะ
คิดเอาเอง
เออ ขอโทษแล้วหายไม่มีคนตายคือดีเว้ย
ครับพี่
ศักดิ์ศรีเนี่ยแหละทำให้คนตายมาเยอะแล้ว
ถ้าถ้าจะมีการนัดคุยหรือขอโทษอย่างเงี้ยพี่ดำเราเป็น
แต่ถ้าเกิด ว่าศักดิ์
peak time ก็ได้ครับ คนค่อยเยอะ
มันเจ็บนะ
ฝั่งหัวหัวพวกพี่จะได้มาด้วยครับ
จริงๆตอนนี้เลยก็ได้นะครับ
คือสถานการณ์มึงตกไปลองแล้วขอโทษไปเถอะไอ้หนุ่มใจเย็น แม้มึงตายนะเขาก็ทื่อมึงจอมดีเลยนะ แล้วนานวันๆแม่งแข็งปากด้วยแค่นั้นแหละ
คือผมมองว่าอย่างเมื่อกี้ที่ในวันวันพูดว่าไม่ติดใจเรื่องคำพูดคำบับอะไรอย่างเงี้ยน่าติดใจแค่คำนี้คำเดียวอะไรประมาณนั้นแล้วก็เป็นจูเนียร์ที่เป็นคนพูด ถูกไหมครับ
ครับ
เฮ้ยเหมือนตืดครั้งเดียวพอ
อย่างนี้อย่างนี้เรียกในวันวันอยู่กันเยอะไหมครับตอนนี้เรียกเรียกมาเลยก็ได้ครับ
น่าน่าจะอยู่กันเยอะอยู่ครับ
เรียกเรียกมาเลยครับ
แม่งไอสัตว์เอ้ยกูกะจะมาแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวกูต้องมีคุยธุระต่ออีก ช่วงนี้งานยุ่งเหลือเกิน เฮ้ย คนดู ไปเห็นคนทำงานหนักๆแต่ไม่ค่อยมีตังค์ป่ะ เนี่ยแหละคือฉัน <laughs> ไอสัตว์ เฮียเมื่อไหร่จะรวยวะไอ้เฮีย ฉันจะเก็บตังค์ทุกบาทไว้ให้ผู้หญิง ขอ present นิดนึงคือ เก็บตังค์ทุกบาทครับไว้เลี้ยงเธอไง
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเรียกฝั่งผมมาด้วย
<laughs> เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะมีเธอสักทีอีสัตว์ ไม่มีเฮียอะไรเลยตอนนี้ แค่ฉันมีเธอ
อ่าเอาเป็นว่าให้ประกาศเรียกทั้งหมดมาเลยไหมคะ
คนดูก็เป็นนะครับจะ
ในวันวันกับเซนซี
ได้ครับพี่เมโล
โอเคได้ครับ
มีผมก็ได้ครับไอสัตว์น็อกไอหน้าเฮีย โดนหลอกมาซวยแล้วนะไม่เป็นไรครับก็โดนหลอกมาตลอด แต่ก็ไม่ได้สะดุ้งหรอกเพื่อความรักอ่ะเข้าใจปะถึงแม้ว่าจะเป็นรักที่ลวงหลอกก็เถอะไม่แคร์เว้ย หยอกเล่นนะครับหยอกเล่นนะครับ คือกูจะไปแล้วเนี่ยคือเดี๋ยวกูต้องไปคุยงานต่อเนี่ยเฮ้ย เออ เอาจริงนะผมว่า อยากให้เขาคุยกันมากกว่าว่ะเออไอ้เหี้ย ตื่นเช้ามาก็ปวดหัวแต่หัววัน โดนหลอกเป็นเรื่องปกติครับมีให้ ช่วยมาหลอกกูทีเถอะช่วงเนี้ยช่วยมาหลอกกูทีเถอะนะเอาให้มันมีขึ้นมาก่อนเถอะ จะมาหลอกหรือมันจะมาเหี้ยอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่กูที่เป็นคนเจ็บอยู่ดีนี่ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรคมเลยว่ะ เจริญเลยไอ้เหี้ย ตึงกูตึงแค่นั้นแหละกูตึงโคตร
เวอร์อยู่ไหนเรียกฟาวเวอร์มาด้วยนะ
แต่ความจริงแล้วเป็นคนรักแฟน เอ้ย จะคุยกันเสร็จกี่โมง ฮะ เนี่ยกูต้องไปคุยงานต่อเดี๋ยวเขาตามกูแล้วเนี่ยเอ้ย กูสั่นขึ้น stream เร็วไอ้สัตว์กูจะไปคุยงานวันนี้ นี่มันเรื่องเหี้ยอะไรเนี่ยไม่ทันได้เตรียมตัวไม่ทันได้เตรียมใจโอ้แม่ง ใครจะคุยงานรอไปก่อนแล้วกันนะเออกูติด อืมอ่ะ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตเล็กๆน้อยๆอือ นะเธอคนไหนหรอลีชี่พี่ไม่มี เออมึงก็รู้อยู่แล้วนี่ ฮ่านี่เสือกกวนตีน แต่หนูมีเออเรื่องของมึงเหอะไอ้แก่ลามของมึงอะไอ้แก่ลามของมึงอะ เออแรมแรมเออแรมโทษทีโทษทีโทษที ลามลามทำไมนี่ ลามแล้วมันน้องอีกคน เออโทษทีโทษที บางทีพี่ก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย สวัสดีโดนัทครับ ผมมีปลานินนะครับนะปลานินเอามาทำอะไร ทิ้งมาหลายไร่เลยอะไร ทำไมข้าได้ยินเสียงม้าล่ะ ข้ายังไม่ได้ทันได้ขี่ม้าเลย ข้าว่าเจ้าน่าจะหูฝาดนะ พอดีข้าจะไปพักที่ซาลูนซะหน่อยนะ ข้ากำลังจะเดินทางไปที่เอ่อ
น่าน่าจะมาหมดแล้วครับ
Black Forest นะ แต่ว่าตอนนี้อะนะคือไอ้แบ็ค
ไอ้ฟาเวอร์อยู่ปะไอ้ฟาร์มาปะ
ไอ้ดำแบ็คเนี่ยไอ้ดำ ไอ้ดำแบล็คเนี่ยมันดึงข้าไว้อยู่นะ
งั้น นะ
ข้ากำลังจะ
เขาติดใจกับจูเนียร์ก็ให้จูเนียร์เป็นคนผมให้จูเนียร์เป็นคนพูดแล้วกันครับ
จ้าจ้า
ให้คุยกันได้เลย
เล็กมีอะไรจะเสริมปะเผื่อแบบ ฝั่งพี่เขาฟังแค่ความฝั่งเขาข้างเดียวอะ มีอะไรจะเสริมไหม
เอาจริงๆผมไม่อยากเครียดกับเกมเกมเฮี้ยนี่แล้วเว้ย
เรื่องเรื่องใครครับเรื่องจูเนียร์ครับ
ประสาทจะแดก
เออที่แบบติดอะติดกันอะ
ทุกเรื่องเลยครับ
จริง
มันมีเยอะครับถ้าพูดถึงจูเนียร์
ที่ว่า ที่ที่ด่ามั่วที่ด่ามั่วเราพูด
คือเราพยายามแบบไอ้นี่เว้ย
มันมีตั้งแต่ที่ประเทศเก่าแล้วครับ
พยายามจะทำให้พยายามจะปลูกฝังช่วยเหลือเขาให้เขาอยู่ร่วมกันเป็นสุข
มันไม่ใช่เรื่องของเขาแต่เขามาด่าพวกผมเยอะเลย รวมถึงในแก๊งด้วยนะ
แต่มันก็ไม่ได้ผลว่ะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะทำไปเพื่ออะไร
เรื่องแบบทำแก๊งได้ดีเท่าไหมอะไรเงี้ย
ในเมื่อเราปล่อยเขาฆ่ากันเลยก็ได้เนาะ
ผมจำได้ครับว่าคุณเป็นคนพูดด้วย
ใช่ปะแล้วก็ให้เขารับผิดชอบกันเอาเอง กูจะได้ลอยลำไม่ต้องไปยุ่งกับใคร
จูเนียร์ใช่ไหมครับ
ไปจ้าจ้า
ใช่ครับแล้วตอนนั้นเขาอยู่แก๊งแบบว่า
จ้า
ก็ก็แบบ
หัวเมืองอะ
หัวเมืองอะครับ
เพราะพวกพวกเราออกไปแล้วไง
ใช่ใช่เขาก็แบบเหมือนบัฟแบบประมาณนั้น
เรื่องนี้เกิดมานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็ ก่อนหน้าที่เรามานี้ป่ะพี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับก่อนหน้ามาที่วัดอะ
พูดไปแล้ว
ก็น่าจะเป็นปีแล้วป่ะครับหรือว่าไงผมไม่ทัน
น่าจะใช่ครับ
มันมีมันมีหลายเรื่องด้วยครับที่แบบว่ามันไม่ใช่เรื่องของเขาแต่เขาก็มายุ่งครับเข้าใจไหม
ท่านเชอริฟ มีโจรป่าตรงที่ปลูกเยอะเหลือเกินนะท่าน ข้าก็อยากจะควบม้ามากนะแต่ว่าข้าต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าการที่ข้าจะไปควบม้าได้นะมันจะต้องผ่านการ เคลียร์เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นภายในอีกต่างโลกนะ
มี ในวันมีใครจะพูดอีกไหม
ข้าไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงมันได้นะ
ไม่ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับ
ก็ ขอโทษครับทั้งเรื่อง
สวัสดีค่ะคุณมาจ้าไอ้ควีนมึงไปสมัครไอ้นี่หรือยัง
เมื่อก่อน จนถึงตอนนี้ อะไรที่ ผมพูดไม่ดีหรือว่า
จริงๆแล้ว
ทำให้ใครไม่พอใจอะไรก็ขอโทษด้วยครับ
ถูกพี่ต้าถูก พี่ต้าเล่นในนี่ไหม
ครับฝั่งนายมันไม่ติดใจอะไรแล้วครับแล้วก็ขอโทษฝั่งเซนเซด้วยครับที่บัฟอะไรไป
เล่นในนี่ไหมพี่เลดเอ็ม พี่ไปควบม้าโชว์ความเก๋าหน่อย
โอเคครับแล้วเรื่องมันจะจบยังไงบ้างครับ หรือว่า
จบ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 เลยก็ได้ครับแล้วฝั่งผมจะไม่ไปยุ่งกับฝั่งเซนเซ
จบได้เลย
เลยครับ
โอเคครับผม
ไอ้สมัครไอ้นี่
พี่ดำจะให้แบบกี่เดือนก็ได้ครับจะให้พวกผมไม่ไปยุ่งกับฝั่งเซนเซ
.A ดีกว่าเออกูไอ้ไอ้เบสพี่พูดจริงนะพี่จะส่งต่องานให้เมโลแล้ว
คืออย่างเดียวมันมันมันไม่พอหรอกครับแบบนั้นนะเพราะว่า
พี่จะไปทำทรงแอคอย่างเดียวแล้วไอ้เหี้ย
สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับน้องๆในแก๊งด้วยที่ว่า จะไปทำตัวอะไรที่มัน
มันถึงเวลาวางมือให้เด็กรุ่นใหม่แล้วเว้ยเด็กรุ่นใหม่มันทำงานดีกว่ากูอีก
ไม่เข้าหูเข้าตาอีกไหม บางทีมันก็อาจจะโดนจิตใจอะไรประมาณนี้
อันนี้ก็จริงนะครับผมผมก็อยากบอกเซนเซว่าบางทีน้องๆพี่มันก็ไม่ได้น่ารักสำหรับพี่อะมันก็น่ารักสำหรับพี่อะแต่กับคนอื่นมันไม่ใช่อ่ะ
ครับผมอันนี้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 ก็ทราบครับผมก็ด่าแล้วดุน้องตลอดไม่ได้เคยตามใจ
มันก็ต้องบอกเขาด้วยอะ บางทีเขาก็แหลมแต่เขาก็ไปเล่าอีกแบบไงเข้าใจป่ะพี่
ได้ครับตามนี้ครับ
เอาเดี๋ยวสรุปก็คือ เดี๋ยวจบกันเลยถูกต้องไหมครับแล้วก็ส่วน
ครับนะ
ส่วนตัวของดำ ดำกับ สมกับเนี่ยอ่ากับอีกคนชื่ออะไรนะน้องหัวน้ำตาลชื่ออะไรนะครับพ่อหนุ่ม
จูเนียร์ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จูเนียร์ครับ
ของนายวันวันนะครับหัวน้ำตาลชื่ออะไรนะ
จบครับ
อ่าเนี่ย แนะนำนะครับอันนี้แนะนำนะว่าเราควรคุยกัน เราสามคนนี้ควรคุยกัน แต่เพียงแต่ว่าการคุยครั้งนี้คือ คุยกันเองไม่มีตัวกลางนะครับเผื่ออยากจะจะได้เข้าใจอะไรกันมากขึ้นเนาะแล้วก็สำหรับเรื่องอะไรพวกเนี้ยก็เดี๋ยวของฝั่ง เซนเซ ฝั่งเซนเซเดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า เรา เราค่อนข้างต้องเฝ้าระวังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องการเข้าออกสลับสล็อตเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
ครับเดี๋ยวผมอยู่เดี๋ยวผมอยู่ที่นี่กันก่อนก็ได้ครับ
อ่ะดำลองไปคุยกับสมกับนี่ไหมกับ
แม่พวกพวกมึงออกไปก่อนเลยก็ได้นะเดี๋ยวเหลือไว้แค่จบพอ เอาไปเลยเหลือเหลือไว้สักสามคนก็พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผม
อันเนี้ยเฮ้ยเมโล เมโล
ค่ะนะ
ให้ให้เขาไปย ยืมพื้นที่ในห้องต่างประเทศเลยเนี่ยพาเขาเดินลงไปเลย
อ่าได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยกูว่าพวกเราออกข้างนอกเดี๋ยวเหลือแค่พี่ดำมาแหละปะ
ได้ค่ะ
อ่า
แต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคุณนะ
งั้น ผมขอคุยคนเดียวครับ
อ่าโอเคไปนี่ไปนี่นี่นี่สามคนนะไปไปตรงนู้นเลยไอ้ไรเมโลมีอะไร
เดี๋ยวมีแจ้งแจ้งเรื่องค่ะเดี๋ยวคุณคิวมารายงาน
เลยไหมครับ
ประกาศจบเลยครับประกาศจบเลยครับจบแล้ว
กูอีกแล้วเหรอ ชีวิตกูกูอีกแล้วเหรอ แค่ฉันมีเธอเฮ้ยเฮ้ย
ถ้างั้นเดี๋ยว
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
เออพอดีเมื่อกี้ทางในวันๆนะคะ
ตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้เลยก็ได้
ครับ
พบเห็นว่าเออ
อ่า
ทางแก๊งเอ็กอะค่ะเบิกเบิกรถมอเตอร์ไซค์เอ่อประมูลมาค่ะเมื่อกี้ยังมี story อยู่แล้วก็ เอ่อทางในวันๆถูกเอ้ยทางเอ็กอะค่ะถูกใช้คารอนก็คือใช้รถประมูลไม่ได้แต่ว่ามีการเบิกนำมาใช้
ปรับเลยครับปรับเลยปรับเลยปรับไปเลย
โอเคค่ะ
โอเค
เป็นปรับมูลค่าเท่าไหร่คะนะ
ก็เท่าที่ระบุไว้เลยครับ
โอเคค่ะ
อืม สวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
นะ
ชื่ออะไรครับเนี่ยคุณผู้หญิง
หนูก็ชื่อแอปเปิลครับวันนะถามประมาณยี่สิบสามสี่รอบแล้ว
ขอโทษทีที่จำไม่ได้ครับ
น้าแก่หรือเปล่าหรือจำไม่ได้
ไปไกลเลยไปพูดแย่ไปไกลเลยไป เออ ดูแม่งพูดกับกูอย่างงี้ เออไปไกลเลยไป เฮ้ยว่าไงลิน
ว่าไงจ๊ะ
ให้เขาให้เขาเคลียร์กัน ไอ ไอลิน มึงเป็นสภาบ้านใคร
ว่าไง เซนเซยังไงล่ะ
เมโลกับไอกับไอไอรีน
ค่ะ
โฮ
ครับ
ว่าอย่างครับ
การเข้าออกสล็อตไว้
ได้ครับ
ของเซนเซไม่มีกำหนด
อ่ะ
ไม่มีกำหนดนะไม่ให้ใครเข้าไม่ให้ใครออก
ได้
ได้ครับ
อืมจดเลยลงรายละเอียดไว้ในห้องบ้านด้วยนะลูก
ได้ครับ
เอ็กโดนทุกทางเลยไม่มีใครเขาฟ้องหรอกครับใจเย็นนะใจเย็นนะครับคือเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ผมบอกว่า จริงๆแล้วแค่คุยกันแค่นั้นจบ
คุณน้าคุณน้าเดี๋ยวแรมซี่คุยด้วยหน่อยค่ะ
โอเคโอเค
เดินตามครับ
ข้างข้างหน้าก็ได้คือทุกอย่างแค่คุยกันจบครับ
แล้วนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอย่าอย่าไปคิดเอาเองแค่คุยกันแค่นั้นจบ